เครื่องนี้คือสายพันธุ์สเปคแรงที่พร้อมชนทุกการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน Gen เอ ไอ ที่ลูกค้า request มา หรือเกมในระดับตอง A ทั้งหลายนะครับ และงานกราฟิกก็สามารถทำได้ครับ
สาม สอง หนึ่ง
และเคสที่อยู่ตรงหน้าผมตัวนี้ก็คือ JonsBO ดี สามสิบสอง Pro Black นะครับ เป็นเคสขนาด Micro ATX ที่เล็กมากๆนะ Layout แล้วต้องบอกว่างานประกอบแบบนี้ D-BUG จัดให้ตลอดนะครับ และถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวลองฟังสเปคกันต่อครับ สเปคโหดที่ซ่อนอยู่ในเคสเล็กตัวนี้นะครับ ซี พี ยู เป็น Intel Core Ultra เจ็ด สองเจ็ดห้า เค ประกบกับตัวระบายความร้อน Be Quiet Dark Rock ห้า นะครับผม รวมถึงเมนบอร์ดนะครับ ใช้เป็น บี แปดหกศูนย์ เอ็ม AORUS Elite Wi-Fi พร้อมบลูทูธทั้งหมด การ์ดจอตัวทำเลยครับผมตัวนี้ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สิบหก จิก จะเกมจะงาน Gen เอ ไอ อะไรต่างๆ ได้หมดแน่นอนนะครับ SSD สอง ตัวนะครับหนึ่งเทราไบต์ตัวแรกเป็น Samsung Pro เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ตัวเทพ Run Windows และอีกหนึ่งตัวคือเก็บข้อมูลนะครับ ใช้เป็น Kingston Lead หกพัน สองเทราไบต์และประกอบลงมาในหน้าตาเคสแบบนี้ครับผม และใครที่กำลังหาเครื่องที่เน้น Gen เอ ไอ ทั้งวิดีโอและภาพแบบ Work Work นะครับ ดูเครื่องนี้เป็นตัวอย่างได้ต้องบอกว่าเครื่องนี้เน้นสเปคสูงไว้ก่อนนะครับเผื่องานในอนาคตด้วย ซึ่งลูกค้าเครื่องนี้ request การใช้งานแบบ Gen เอ ไอ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา